และตอนนี้ค่ะทั้งดิฉันสุภาดาวิจักรชัยวงศ์และคุณสุรนันท์เวชชาชีวะก็มาอยู่ที่บริษัทโยธกาแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะทำการสัมภาษณ์คุณสุวรรณคงขุนเทียน ซึ่งเป็นทั้งเจ้าของบริษัทโยธกาและก็เป็นดีไซเนอร์เองด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุวรรณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะบริษัทโยธกานั้นทำธุรกิจอะไรคะ
เราขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ และตลาดหลักของเราอยู่ที่ยุโรป เฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากผักตบชวาครับ
ทำจากผักตบชวา มีอยู่แค่วัตถุดิบเดียวเหรอคะ
หลายอย่างคือผักตบนี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่หลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาไปตัวอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นลิเภาพลาสติก
ค่ะ
กระดาษนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้น่าจะเป็น เอ่อ เชือก
แต่แต่แต่สิ่งวัตถุดิบของคุณสุวรรณเนี่ยดูจะเป็นเข้า
อย่าเอาเชือกมาเลือก
in trend แล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ green เรื่องของสีเขียว
คือโยธกาภาพมาตั้งแต่ธุรกิจครั้งแรกนี้ครับ มีคนเขาให้ว่าเราเป็นธุรกิจของรักษาสิ่งแวดล้อมหรือหรือเป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อม
อืม เป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับสิ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม
แวดล้อมอืม
แต่ปัจจุบันนี้โจทย์มันเปลี่ยนไป
อืม
ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ คือเขาพูดถึงเรื่องกรีนมาก
ค่ะ
แต่ผักตบชวากลับกลับไม่เฟื่องฟู
แต่แต่โจทย์ของคุณสุวรรณเนี่ยคือยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะที่เริ่มต้นบริษัทเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
นั่นคือ green ตอนที่คนอื่นเขายังไม่ green
ถูกต้อง ใช่คนหนึ่งยังไม่กรีน
แล้วแล้วหมายความว่าไงทำไมตอนนี้มันไม่ green
คือตอนนี้ไม่กรีน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของกระแสหรือเปล่านะครับอันนี้ผมตอบไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันซับซ้อนเกินเกินไปแต่ว่าที่มันไม่กรีน
อืม อืม
คือคือผมผมตีประเด็น
มัน green คนละอย่างอ่ะ
ผมตีประเด็นว่ากรีนในที่นี้ของเขาคือการไม่ไปทำลาย
สิ่ง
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 แวดล้อม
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 ค่ะ
ฉะนั้นตัวพลาสติกมันถึงเข้ามาและเป็นเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนี้มากถึงขั้นว่ามากมากขึ้นไปด้วยนะครับและคิดว่าอย่าต้องมากไปอีกอีกหลายปีด้วยนะครับ
อ่า อืม
เอ๊ะเกี่ยวไหมคะการที่พลาสติกเข้ามาเนี่ยมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าอายุการใช้งานกว่ามันจะพังเนี่ยมันก็อีกนาน
แต่
แต่ถ้าเกิดเป็นพวก
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่การผลิต
อ่า
ใช่กับประเภทประเภทของพลาสติกด้วย
ใช่ไหมฮะ
คือมันต้อง
อ่า
ค่ะ
เป็นพลาสติกที่ไม่ไม่ต้องเป็นปลอดสารพิษ แล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็นำกลับมาใช้ ตอนนี้มันมีทั้งสองอย่าง คือทั้งเป็นพิษและไม่เป็นพิษ
อ่า
อืม
ในตอนนี้เองเป็นกระแสอย่างหนัก และที่สิ่งที่เราแย่ที่สุดก็คือว่าเราซื้อนวัตกรรมมาจากทางยุโรป และยุโรปเป็นฝ่ายคิดแล้วก็คิด
อืม
ค่ะ
ทั้งสองอย่างด้วย ทั้งมีพิษและไม่มีพิษ
อ๋อแต่ของโยธกานี่รับรับประกัน
รับรองว่าไม่มีพิษ คือเราใช้นวัตกรรมที่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อย่างผักตบชวาเนี่ยคุณสุวรรณ
ใช้
ออกแบบเองมาจากผักตบชวาร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าคำว่าพิษไม่พิษนี่มันยังมีนะ เมื่อกี้เราพูดเรื่องพิษใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
มันก็ยังต้องใช้พวกสารเคมีในการทำ finish ของ Product
อ่า
แต่ทางโยธกายืนยันว่าคำว่าไม่เป็นพิษนี่ไม่เกินมาตรฐานที่ถูกกำหนดแล้ว
อืม
อืม
แล้วสารเหล่านี้เป็นสารนำเข้าทั้งนั้น มี
อืม
ค่ะ
มีใบรับรองว่าปลอดสารพิษเท่านั้นเอง
โอเคสิ่งเหล่านี้ปลอดสารพิษ
ใช่
แต่จริงๆแล้วขายก็คือขายการออกแบบ
ขายออกแบบ
แบบ
ขายความคิด พูดง่ายว่าผมอยากจะเสนอสิ่งที่คุณไม่มีเลือก ไม่มีที่จะเลือก คือคุณต้องเลือกผม
ค่ะ
เออ
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาอยากจะได้แบบไหนเราถึงจะทำสินค้าป้อนตามความต้องการ
เออ ฮะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ฮะ มันตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มี มันไม่มีสูตรตายตัว พอคุณทำเข้าไป นานๆเข้าแล้วคุณอยู่กับมันนานๆเนี่ยแล้วถ้าคุณเป็นคนหัดสังเกตเนี่ยลูกค้าจะเป็นคนบอกโจทย์ให้กับคุณเอง
ลูกค้าบอก
ค่ะ
ว่าเขาอยากได้สไตล์ไหน
คือเขาจะบอกความ เขาจะบอกความต้องการของคุณพอพอพอคุณได้ยินว่าเขาลูกค้าคุณจะเหมือนเหมือนไม่แค่ฟังผ่านหู
ครับ อืม
บางทีเขาอาจจะบ่นๆอะไรแล้วเขาพูดว่าจะทำนู่นทำนี่ทำไมคุณไม่ทำนู่นทำนี่เขากำลังบอกโจทย์คุณ
ลูกค้าของโยธกาเขากำลังบอกโจทย์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าคนไทยหรือว่าต่างชาติคะ
เป็นคนต่างชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เขา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกคุณสุวรรณยังไงเขาบอกว่าเขาอยากได้เก้าอี้อย่างนี้หรือเขาบอกว่าเขาอยากมีชีวิตอย่างนี้เขาอยากมีห้องอย่างนี้
เช่น เปล่าเขาเขาจะพูดในเอ่อเขาจะพูดถึงเรื่องบรรยากาศ
ค่ะ
เขาจะพูดถึงว่าเนี่ยทำไมไม่มีสินค้าแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้คนยุโรปเขาชอบอยู่นอกบ้านนะ
อืม นั่งสบายๆอะไรทำนองนี้เหรอ
อะไรเงี้ย ใช่แล้วเราก็มานั่งเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรกับมันเดี๋ยวนี้คนมันมันเปลี่ยนกระแสไปอยู่นอกบ้านถ้า
อืม ฮะ
ถ้าคุณสุรนันท์สังเกตดีๆนะครับ
ครับ
โลกสมัยใหม่เนี่ยคนอยู่กับคอมพิวเตอร์
ค่ะ
โลกแคบผมผมผมมองว่าโลกเขากว้างนะครับแต่ในชีวิตของเขา
อืม คือมันผ่านจอแคบๆอ่า
มันมันแคบๆนะครับ พอสักพักหนึ่งเนี่ยเขาเขาต้องการออกไปสู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
activity outdoor activity เนี่ยแรงมากเป็นกระแสที่แรงมากเพราะอันนี้มันตอบโจทย์เฟอร์นิเจอร์มันก็ตามมาถ้าอย่างนั้นคุณจะ
อืม
support ไอ้ความคิดอย่างนี้ไงคนที่ไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยหนึ่งของมันจะต้องไม่พังง่ายไม่เปียกไม่ร้อนไม่หนาวคือคือมันต้องไม่พังแบบนั้นได้
อืมอืม อืม
อีกอันหนึ่งก็ต้อง support ว่า relax
อืม
ใช้กันแบบในสไตล์ของคนที่แบบเป็น outdoor จริง
แต่แต่ในขณะเดียวของคุณสุวรรณเองก็เอาของที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอย่างผักตบชวาเนี่ยมาอยู่ในห้อง
เอ่อคือคือมันมันเป็นเหตุผลมันเป็นเหตุผลของของของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของวัสวัสดุที่มันไม่สามารถรองรับแต่เราก็ไปทำตัวอื่นเช่นเป็นตัวพลาสติกใช่ไหมครับ
มาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเขา อืม อืม
ค่ะ
เพื่อจะมาตอบโจทย์ของ outdoor activity เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณรุ่นคนรุ่นใหม่
แต่ถ้าถ้าคุณสุวรรณมองในวันนี้ไลฟ์ดอ outdoor นี่คือตัวหลักเลย
ตัวหลักใช่ไหมครับเรามองว่าเป็นเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพอเขามาบอกเราเนี่ยเราก็มองเอ้ยเราจะทำอะไรดีเพราะว่าผักตบมันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้
อืม
ค่ะ
แล้วผมกลับไปถามผมย้อนกลับไปที่ที่หลายคนถามบอกว่าแล้วคุณอยู่รอดได้ทุกวันวันนี้เนี่ย
อืม
คุณมีแผนยังไงมันไม่ได้มีแผนที่เรารองรับไว้แต่ว่ามันเป็นแผนที่มันทำมาตั้งแต่มันเป็นเรื่องความต่อเนื่องธุรกิจ
เอาละเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเก้าอี้บางตัวของของพี่สุวรรณว่าอันไหนที่จะเกือบเกือบจะเป็น trendsetter
คุณสุวรรณคะแล้วความพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคืออะไรคะ
คือตอนเริ่มคิดตัวนี้นะครับตอนที่ผมเอาเอาก่อนอื่นต้องเอาเอาหญ้าลิเภามาเล่นก่อน
นี่คือย่าลิเผา
หญ้าลิเภา
มันจะถูกเรียกว่าเก้าอี้หรืออะไรคะ
คือ คือฝรั่งเขาเรียกเป็นเลาคือตัวนี้มันเริ่มจากผมคิดถึงนั่งกับพื้นก่อนเหมือนเหมือนคนไทยนั่งกับพื้น
นี่ พี่คนไทยเริ่มจากนั่งกับพื้น
นั่งกับพื้นแล้วก็คิดว่าเอ้ยอยากอยากถ้าเหตุถ้าถ้าเราเรายังไม่นึกถึงตัวเก้าอี้นะครับเราว่าถ้านั่งกับพื้นเนี่ยความหมายคือเรา
ครับ
need space ใช่ไหมเราต้องการพื้นที่ในการเหยียดแข้งเหยียดขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอทำเก้าอี้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะเซิร์ฟไปความคิดอย่างนี้คุณก็ต้องการ space ตัวที่มันใหญ่
ใหญ่